ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมานาพี่น้องเอ้ย มานาท่งนี้ หลายมื้อแล้วบ่ได้มา ออกมานา ออกมาส่องเบิ่งข้าวนำ เลยมาส่องเบิ่งหน่อไม้ มาเห็นหน่อไม้แล้วสิ กอเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย มันยาวแล้วหน่อไม้ก็ได้ พู้นน่ะ หน่อไม้ หลายมื้อแล้วเฮ้ยบ่ได้มานาท่งนี้ เด้ มาพี่น้อง มากอเอาหน่อไม้ซะก่อน บาดนี้ มา เอาก่อนหน้า หน่อใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ หน่อไม้ก็ได้ พู้นน่ะ โอ้ย ได้การอยู่ดอก หน่อนี่ก็ได้ เอาก่อน พู้นน่ะ สองหน่อบักใหญ่ การเลย นี่ดิพี่น้อง นี่ดิ หน่อไม้ก็ได้ ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ หน่อบักใหญ่ เอา หาเลาะเบิ่งอีกก่อนหน้า เป็นแนวใด นี่เด้พี่น้อง หน่อนี่ก็ได้ เอาก่อนนะ หน่อบ่ยาว พอดีงามหน่อนี่ พู้นน่ะ โอ้ อ่อนๆ โอ้ ปาโถ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โธ่ ได้การเลยหน่อนี่ พู้นน่ะ หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เอา หาไปอีกก่อนนะ ได้หลายก็เอาไปเฮ็ดส้มคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ได้หลายก็ได้ ปาโธ่ หน่อนี่พี่น้องเอ้ย อยู่แป้นแป้น อยู่ทางนอกพี่ซัก โอ้ มันเอาง่าย หน่อบักใหญ่ได้บาด <laughs> พู้นน่ะ พู้นน่ะ พี่น้อง ปาโธ่ หน่อไม้หน่อนี่ พิลึกอันนี้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ หน่อไม้ แม่นแนวใดแท้พี่น้อง เอ้ย เอา หาเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่เด้พี่น้อง อยู่ในเนี่ยจักหน่อยอันนี้ ในก็บ่ย้านดอกพี่น้องเอ้ย เอาขอมานี่ บ่ได้เข้าไปยากดอก พู้นน่ะ หน่อนี่ก็ได้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แม่นหน่อน้อยๆ ได้พี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พี่น้อง หน่อไม้ เอ้ย คักขนาด เอ้า พี่นะ พี่น้อง หน่อนี่ จักยาวเนี่ยจักหน่อยหั่นนะ เป็นแป้นได้พี่น้องเอ้ย นี่นะ นี่เด้ กับป่ายูคาอยู่นำไฮ่นาก็ได้ ใกล้ๆ นี่แหละ นำแคมทางนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ขับหาไกลดอก หักเอาเลยอันนี้ หั่น อันนี้ หน่อบักใหญ่พี่น้อง เอาไว้หั่น เอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนอกมันมีอยู่หน่อหนึ่ง อันนี้หน่อสั้น อันนี้ต้มคักขนาดแล้วรุ่นนี้ อ่อนๆ โอ้ย อ่อนๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาอีกก่อน หน่อหนึ่งอยู่ในพี้ พี่น้อง หน่อนั้นดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สูงเทอเลอพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาก่อนพี่น้องเอ้ย เอาก่อน เอาก่อน โอ้ เอาก่อน สูงขนาด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สองหน่อได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหน่อเดียวได้ ไอ้บานนี่เห็นอีกแล้ว พุ้นน่ะพี่น้อง หน่อไม้กอนี่ โอ้ย พิลึกได้เด้นี่ หน่อบักใหญ่ จนยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ยาวท่วมหัวแล้ว เอา หาเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้ตื่มกัน นี่พี่น้อง หน่อนี่ก็ได้ เอาก่อน คอพัดเหลือสั้นๆ บาดนี้ด้ามหัก <laughs> พุ้นน่ะ หน่อนี่ก็ได้ บ่ธรรมดา ใหญ่ พุ้นดิ บักใหญ่ เอาหน่อนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย อยากมืดเลยเด้อ มืดฟ้ามืดฝน โอ้ กอหน่อไม้แล้วบ่เห็นหุ่งคีบได้นี่ มันมืดพี่น้องเอ้ย คอก็เหลือสั้นๆ เลย <laughs> โอ้ย นั่น ดิ ธรรมดาเด้ หน่อไม้พุ้นน่ะ พี่น้อง หน่อใดก็ได้ ตาสะออนคือหยังนี่ ก่อนพี่น้องเอ้ย มันอยากบังหน่อยจักหน่อย บ่เห็น มันอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ มันบ่เห็น บัง พุ้นน่ะ หน่อใหญ่เด้พี่น้อง โอ้ ตัวในพุ้น สองหน่อ เดี๋ยว เอาตัวในก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง กอนี่ ได้สามหน่อบักใหญ่ พุ้นน่ะ นี่ อยากยาวนี่ ยาวก็บ่มีปัญหาพี่น้องเอ้ย เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่ดิ ไป หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอาหน่อนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อบ่ยาวดอก อันนี้อยู่แปดๆ นี่ เอาหน่อสั้นอยู่ หั่น ได้การอยู่พี่น้อง นี่ดิ ได้การ ได้การ เอา พี่น้อง หน่อไม้นี่ยาวเลยได้ เดี๋ยวสิกอเอา มันก็บ่ได้อยู่ฮกดอก อยู่เป็นแปนพี่น้องเอ้ย นี่ ขนาดหน่อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ พุ้นน่ะ หน่อไม้ โอ้ย เอา ได้การ ได้การก่อน อันนี้ก็ได้ หน่อใหญ่ได้ อันนี้ก็ได้ บ่ได้น้อยได้ เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย พิลึก หน่อไม้ของพี่น้อง เฮ้อ ขนาดเลยวะ เอาแหละพี่น้อง เมือแหละ พักผ่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนำเข้า มาเฮ็ดนำเข้านำ เลยมาหาเอาหน่อไม้ หักเอาหน่อไม้นำ เดี๋ยวหน่อไม้ก็ได้ ได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ พอได้เฮ็ดส้ม เทิงเผาเทิงเฮ็ดส้มก็ได้แหละพี่น้องนี่ ได้การอยู่ มีแต่หน่องามๆ พี่น้องเอ้ย สะออนอยู่ หน่อไม้ พุ้นน่ะ หน่อใดก็ได้ พอได้เฮ็ดส้มนี่นะพี่น้องเอ้ย ตื่มกัน กับจูเก่าที่เฮ็ดไปหั่น มันได้หลายแน่ เฮ็ดส้มไว้ให้ลูกให้หลาน ให้อ้ายให้น้องกิน นี่ พอเผาก็สิเผานำพี่น้องเอ้ย เบิ่งซะก่อน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ